เครือข่ายความร่วมมือเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา กลุ่มโรงเรียนกำแพงแสน 4 ประกอบด้วย 12 โรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนวัดทะเลบกหลวงพ่อเบี้ยว สูตบุตรอุปถัมภ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลกระตีบ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 449 คน ข้าราชการครูและบุคลากรอื่นรวม 25 คน บริหารงานโดย นางสินีนาฏ จันทวาส ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดทะเลบก เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล เป็นสถานศึกษาต้นแบบระดับภาค โครงการโค้ชชิ่งทีม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว เป็นสถานศึกษาพอเพียง 2560 สถานศึกษาผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 บริหารสถานศึกษาด้วยนวัตกรรมที่ได้รับรางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมจากสพฐ ที่มีชื่อว่า พูล่าโมเดล การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยใช้กระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อน ประกอบด้วย ครูช่วยครู ครูช่วยนักเรียน ผู้ปกครองช่วยครู ชุมชนช่วยครู จัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบผสมผสานคือ On Hand ออนไลน์ และ On Demand เนื่องจากชุมชนโดยรอบและสภาพครอบครัวของนักเรียนไม่สามารถจัดการเรียนรู้ออนไลน์ได้มากนัก โรงเรียนจึงได้นำระบบดูแลช่วยเหลือมาใช้ เพื่อให้ได้รับการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย พร้อมทั้งสนับสนุนด้านวัสดุ อุปกรณ์ สื่อการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและเท่าเทียมตามบริบท โรงเรียนวัดทะเลบก ต้องการพัฒนาศักยภาพ คุณภาพครู ให้ได้รับและเลื่อนวิทยฐานะที่สูงขึ้น เพื่อส่งผลให้การจัดการศึกษาได้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น วิชาการเลิศล้ำ คุณธรรมดีเด่น เน้นวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พรั่งพร้อมพลานามัย ก้าวไกลเทคโนโลยี โรงเรียนประถมฐานบินกำแพงแสน ตั้งอยู่หมู่ 7 ตำบลกระตีบ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ จัดการศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐานป.1 ถึงป.6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 1,345 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 70 คน บริหารสถานศึกษาโดย นายกิ่ง ลิ้มประสาท ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสราวดีม่วงสด นางประไพอุดมผล และนายสันติสกุลหงส์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน จุดเด่นของสถานศึกษา เป็นโรงเรียนสีเขียว โรงเรียนต้นแบบการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เป็นโรงเรียนต้นแบบการใช้ ICT เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เป็นโรงเรียนดีใกล้บ้าน เป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนคุณภาพ สสวท SMT เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning สถานศึกษาผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 พร้อมได้รับการประเมินความโดดเด่น ได้รับการยอมรับระดับชาติ C2 โครงการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม มีนวัตกรรมในการบริหารและการจัดการเรียนรู้ ขับเคลื่อนองค์กรสู่ความสำเร็จได้แก่ T4 Model School และ Active Model การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ใช้รูปแบบไฮบริดผสมผสาน ระหว่างการเรียนออนไซต์กับ Learn from Home ออนไลน์ และ On Demand มีระบบ DLICT เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ทางไกล ร่วมกับนวัตกรรม Active Model ภายในปี 2565 โรงเรียนประถมฐานบินกำแพงแสน จะเป็นสถานศึกษาแห่งศตวรรษที่ 21 เป็นผู้นำในการจัดการศึกษาที่สร้างเด็กของชาติให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 สู่สังคมประเทศไทย 4.0 อย่างเต็มภาคภูมิ โรงเรียนวัดโพงาม ตั้งอยู่ที่หมู่ 8 ตำบลกระตีบ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 151 คน ข้าราชการครูและบุคลากรอื่นรวม 15 คน บริหารงานโดย นางสาวอารี น้ำใจดี ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดโพงามได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ในการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนรูปแบบโครงการ Project Approach และเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนระดับอนุบาล ที่ส่งเสริมสนับสนุนการแสดงออกด้านความคิด และต่อยอดการคิดอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปสู่การเรียนในระดับต่อไป การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ด้วยรูปแบบผสมผสาน เนื่องจากชุมชนโดยรอบและสภาพครอบครัวของนักเรียนไม่สามารถจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ได้มากนัก ทำให้ผู้บริหารและคณะครูได้นำระบบดูแลช่วยเหลือมาใช้ เพื่อให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย ได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เท่าเทียม และทั่วถึงตามบริบท โรงเรียนวัดโพงามต้องการพัฒนาศักยภาพคุณภาพครูให้ได้รับและเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น เพื่อส่งผลให้การจัดการศึกษาได้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น โรงเรียนวัดสระสี่มุม ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลสระพัฒนา อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 517 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 29 คน บริหารงานโดย นายอธิการศักดิ์คุณา ผู้อำนวยการโรงเรียน จุดเด่นของสถานศึกษา เป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่ 4 โดยโรงเรียนนำหลักการสร้างคนดีตามแนววิถีพุทธด้วย 3 อ ที่เป็นของธรรมะแบบธรรมดา ธรรมชาติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำเป็นปกติอยู่แล้วในการนำเสนอ การปฏิบัติตนของคณะครูและนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนวัดสระสี่มุมได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธ เป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 4 ดาว ได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์ จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ของครูปานทิพย์ ดอนขันไพ โรงเรียนวัดสระสี่มุม จัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เหมือนอยู่ในห้องเรียนจริงมากที่สุด ใช้การสอนแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Google Meet มีนักเรียนที่เข้ามาเรียนในรูปแบบออนไลน์ร้อยละ 65 ของนักเรียนทั้งหมด เลือกเรียนด้วยรูปแบบ On Demand ร้อยละ 20 และเลือกเรียนด้วยรูปแบบ On Hand ร้อยละ 15 โรงเรียนวัดสระสี่มุม มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิต และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก มุ่งมั่นพัฒนาครูให้มีวิสัยทัศน์ เข้าใจความแตกต่างของผู้เรียน และจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย พร้อมพัฒนาผู้เรียนให้สามารถอยู่ในโลกดิจิทัลได้อย่างมีคุณภาพ มุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษาคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ และนักเรียนคุณภาพ โดยมีอัตลักษณ์ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทดำ กิจกรรมดี มีความพร้อมในการดำรงชีวิต เป็นตัวขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน จนเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน จึงมีรายการหม้อข้าวหม้อแกง ช่องไทย PBS มาถ่ายทำวิถีชุมชนไทดำ เพื่อร่วมอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนบ้านหนองพงนก ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 13 ตำบลสระพัฒนา อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 185 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 12 คน บริหารงานโดย นางสาวสุภัตตา จึงมีผลบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียน Best Practice 1. การจัดการศึกษารูปแบบวิถีใหม่ นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา BNPN Model นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนของครู Class Home Model 2. จัดการเรียนการสอนทักษะอาชีพบูรณาการสเต็มศึกษา ครูได้รับรางวัลเหรียญทอง คลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนสเต็มไอติมหลอด 3. โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ ครูจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ ครูได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม โรงเรียนบ้านหนองพงนก จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 จัดการเรียนการสอนทางไกลรูปแบบผสมผสาน ให้นักเรียนทุกคนได้เข้าถึงการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตามความพร้อมของนักเรียนแต่ละคน สิ่งที่คาดหวังในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน นักเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ สถานศึกษาคุณภาพ โรงเรียนบ้านสามัคคี ตั้งอยู่เลขที่ 122 หมู่ที่ 5 ตำบลสระพัฒนา อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 112 คน ข้าราชการครู ครูจ้างสอน และบุคลากรอื่นรวม 9 คน บริหารงานโดย นางสาวปราณี กาดนอก รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นสถานศึกษาพอเพียง 2560 ได้รับรางวัลโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ด ชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2562 และเหรียญเงิน ประจำปีการศึกษา 2563 ผ่านการประเมินรอบที่ 3 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และได้รับรางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ด้วยนวัตกรรมเปลี่ยนกลุ่มไลน์เป็นห้องเรียนออนไลน์ และทุกวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์ จะมีการทำรายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ โรงเรียนบ้านสามัคคี เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างมีคุณภาพ ได้มาตรฐาน มุ่งสู่สากลบนพื้นฐานความเป็นไทย โรงเรียนวัดดอนเตาอิฐ ตั้งอยู่เลขที่ 1/1 หมู่ที่ 8 ตำบลสระสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 168 คน ข้าราชการครูและบุคลากรอื่นรวม 16 คน บริหารงานโดย นางสาวชุติสรา หาดแมน ผู้อำนวยการโรงเรียน จัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยใช้นวัตกรรม Learn from Home by วัดดอนเตาอิฐ School ซึ่งเป็นการประสานความร่วมมือการจัดการเรียนการสอนระหว่างโรงเรียน บ้าน และชุมชน มีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือพัฒนาการเรียนรู้ของเด็ก ให้มีความรู้ความสามารถตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ของสถานศึกษา โรงเรียนวัดดอนเตาอิฐ ได้รับโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณรางวัลชนะเลิศ โครงการการประกวดร้องเพลงจากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลระดับเงินและระดับทองแดง ในการคัดสรรหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เป็นสถานศึกษาส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์และปลอดภัยจากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน สิ่งที่คาดหวังในการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบระดับชาติของนักเรียนเป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ และสถานศึกษาให้มีคุณภาพ มีความพร้อม ความปลอดภัย เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองพงเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ 25 หมู่ที่ 10 ตำบลสระสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 121 คน ข้าราชการครู ครูจ้างสอน และบุคลากรอื่นรวม 13 คน บริหารงานโดย นายภูธิพัฒน์ สิริพรหมพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ในปี 2562 โรงเรียนบ้านหนองพงเล็ก มีผลคะแนนโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ด้วยรูปแบบ On Hand เนื่องจากชุมชนโดยรอบและสภาพครอบครัวของนักเรียนไม่สามารถจัดการเรียนรู้ออนไลน์ได้ ทำให้ผู้บริหารและคณะครูได้นำระบบดูแลช่วยเหลือมาใช้ เพื่อให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและเท่าเทียม สิ่งที่คาดหวังในการพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองพงเล็ก ร่วมกับชุมชน พัฒนาสถานศึกษาเพื่อชุมชน มากด้วยคุณภาพครู คุณภาพผู้เรียน คุณภาพสถานศึกษา โรงเรียนวัดราชวราราม ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 3 ตำบลสระสี่มุม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 123 คน ข้าราชการครู ครูจ้างสอน และบุคลากรอื่นรวม 15 คน บริหารงานโดย นายชัด นงนุ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดราชวราราม ได้ผ่านการประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ครูโรงเรียนวัดราชวราราม ได้รับรางวัลโครงการประกวดสื่อวีดิทัศน์เพื่อการบริหารจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ด้วยรูปแบบผสมผสาน ผ่านกระบวนการการ PLC ออนไลน์ ผู้บริหารร่วมกับคณะครู ทำให้ได้รูปแบบการเรียนการสอนที่หลากหลาย เช่น การสร้างสื่อคลิปวิดีโอ การสอนไลฟ์สดผ่านแอปพลิเคชัน LINE และการจัดทำใบงาน สิ่งที่คาดหวังในการพัฒนาการจัดการศึกษา ต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบระดับชาติให้ดียิ่งขึ้น และพัฒนาศักยภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนวัดท่าเสา ตั้งอยู่ที่หมู่ 9 ตำบลห้วยม่วง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 142 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรอื่นรวม 10 คน บริหารงานโดย นายสมบูรณ์ มนตรีดิลก ผู้อำนวยการโรงเรียน การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โรงเรียนวัดท่าเสาได้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด และทำการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย โดยใช้วิดีโอช่วยสอน มีการนิเทศการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างเหมาะสม โรงเรียนวัดปทุมทองสุทธาราม ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลห้วยม่วง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 68 คน ข้าราชการครูและบุคลากรอื่นรวม 8 คน บริหารงานโดย นายอนุชา ชัยหา ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดปทุมทองสุทธาราม ได้จัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยใช้กระบวนการทีมเวิร์ก ประกอบด้วยการทำงานเป็นทีม และการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ด้วยรูปแบบผสมผสานคือ On Hand และ On Demand เนื่องจากชุมชนโดยรอบและสภาพครอบครัวของนักเรียนไม่สามารถจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ได้ ทำให้ผู้บริหารและคณะครูได้นำระบบดูแลช่วยเหลือมาใช้เพื่อให้ได้รับการเรียนรู้ในรูปแบบที่เหมาะสมกับสภาพครอบครัว โรงเรียนวัดห้วยม่วง ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลห้วยม่วง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 103 คน ข้าราชการครูและบุคลากรอื่นรวม 11 คน บริหารงานโดย นายพรชัย นุ่มวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดห้วยม่วง ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2564 จากกระทรวงแรงงาน ผ่านการประเมินรอบ 2 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยใช้รูปแบบ On Hand และการนิเทศรูปแบบออนไลน์ ผ่านรูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้พรชัยโมเดล โรงเรียนวัดห้วยม่วง มุ่งจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนเป็นคนดี ครูมีคุณภาพ ชุมชนมีส่วนร่วม จัดการศึกษาด้วยความภาคภูมิใจ กลุ่มโรงเรียนกำแพงแสน 4 พร้อมรวมพลังพัฒนาคุณภาพเด็ก คุณภาพครู คุณภาพโรงเรียน นครปฐม นครแห่งคุณภาพ และนวัตกรรมทางการศึกษา